สวัสดีครับผม artarunvich นะครับ วันนี้ผมมีงาน Motion Graphic อีกตัวหนึ่งมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ แต่ว่ามีงานด่วนฮะเลยต้องทำ แล้วก็อัดหน้าจอไป แต่ว่าไม่ได้บรรยายไปในระหว่างทำเหมือนคราวก่อนๆนะฮะ แล้วก็คลิปนี้ก็เลยต้องมาบรรยายสรุปให้ฟังทีหลังว่าผมเนี่ยทำงานอะไรไปบ้างนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้อาจจะเก็บเกี่ยวแล้วก็ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็มาในส่วนแรกนะครับผม อ่าอันนี้ผมก็นำเข้าโดยเป็น shape นะครับผมเป็นลักษณะนี้นะฮะไม่ได้พิมพ์เข้าไป เพราะว่าเขาไม่ได้พิมพ์มานะครับก็จะทำการเป็น shape นะจัดเรียง pin นะครับผมตรงกับ จุดที่เราต้องการนะนี้ผมก็ใส่ preset ไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบเด้งขึ้นมานะครับ นี่ผมใช้ preset ตัวนี้นะครับผม ที่เป็นเด้งนะฮะแล้วก็ ปรับอัตราการเด้งเนี่ยให้มันเป็นศูนย์นะฮะลักษณะนี้นะก็คือว่ามันจะเด้งแต่ว่าไม่เด้งกลับนะก็คือเด้งขึ้นมาลักษณะนี้เลยซูมฟึบขึ้นมาถ้าใส่ motion ก็จะได้การเด้งที่สวยงามนะอันนี้ผมก็ทำการ pre-compose ไป นะเพื่อที่จะทำอ่า เป็นการเด้งขึ้นมาแล้วมี tail มีหางของมันเป็นสีออกมาด้วยนะฮะก็คือ duplicate มันอีกทีหนึ่งนะ duplicate ตัว compose ที่ผมทำไปเมื่อกี้นี้นะแล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อเป็น tail จากนั้นนะครับผมก็ไปที่ Effect นะฮะแล้วก็พิมพ์เลือกคำว่า Echo นะครับผมแล้วก็ fill นะฮะสีนะเราจะ fill สีเข้าไปตรงๆเลยนะที่ตัว compose ที่เป็น tail ที่เราสร้างขึ้นมาไว้ด้านล่างนั่นเองนะทีนี้ก็จะเห็นว่าตัว Echo เนี่ยมันจะทำการ double ซ้ำ นะการเคลื่อนไหวซ้ำนะฮะตัว Echo เนี่ยก็ทำการปรับเปลี่ยนค่านะผมจะมีค่าที่ผมชอบอยู่แล้วนะประจำประจำก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะแล้วผมก็ทำการ cut นะเฉพาะส่วนนะฮะแล้วก็ให้มัน fade ไปก็คือ กด T แล้วก็ opacity ให้มันจางลงนั่นเองนะเพื่อที่จะไม่ให้มัน มันติดแล้วก็เบิ้ลซ้ำนะฮะเพราะว่าไม่งั้นมันเดี๋ยวขอบขอบเนี่ยมันจะเห็นมันสีอยู่นะฮะก็ทำการ cut ในส่วนที่แบบไม่ต้องการโชว์อีกแล้วนะฮะก็คือให้มันเห็นแค่นั้นพอนะครับผมเราจะมาทำ Animation เจ้าตัว หน้ายิ้มนี่กันนะฮะผมก็ทำการ Copy เข้ามาแล้วไว้ใน Illustrator นะครับอีกหน้าหนึ่ง นะแล้วก็ ทีนี้เราต้องการ Animation ให้มัน ตามีการ ขยิบตาบ้างอะไรลักษณะนั้น ตอนแรกว่าจะทำให้มันดูแล้วมัน Animation เยอะนะ แต่ว่าเอาจริงแล้วมันเป็นแค่ Element ส่วนประกอบ นะก็ทำการ cut นะครับ แล้วก็สร้าง layer ขึ้นมาใหม่ไว้ด้านบน แล้วก็เอาตาทั้งคู่เนี่ยไว้ด้านบนนะฮะ ผมก็ทำการใช้ Pencil นะฮะหรือว่า Pen Tool ธรรมดาเนี่ยฮะผมขีดขีดเขียนเขียนวาดเป็นลักษณะเหมือนตาปิดอยู่นะฮะเป็นลักษณะนี้นะครับก็ใช้ Pen Tool ง่ายๆเลยแล้วก็เปลี่ยนหัวมันให้มันไม่แหลมนะครับผม นะแล้วก็ทำการ duplicate มันแล้วก็ เอาไป animate บน After Effects อีกทีหนึ่งได้เลย ทีนี้ใน After Effects อ่านะครับมันก็จะเห็นเป็น layer ที่เราแยกเอาไว้นะฮะเป็นลักษณะนี้นะครับผมผมก็จะทำการ ปิดตาเปิดเปิดปิดปิดตาโดยใช้ Light Strobe หรือว่า Strobe Light นะครับผมเอฟเฟกตัวนี้นะ Strobe Light ทำการ Animate มันให้มันเหมือนกระพริบกระพริบตาโดยที่เราไม่ต้องมานั่ง cut ไป cut มานะครับซึ่งเทคนิคนี้ผมเคยนำเสนอไปแล้วกับคลิปก่อนๆก็ลองไปดูแล้วกันนะครับผมใส่ตัวเลขนะฮะดูว่ามันสลับตัวเลขกันแล้วมันโอเคไหมนะครับอันนี้ก็ลองไปใช้งานกันดูแล้วกันครับเทคนิคนี้นะครับผมผลลัพธ์ออกมาก็ มันจะทำให้ตาเราเนี่ยเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดโดยที่เราไม่ต้องไปนั่ง cut มันนะ layer ให้มันเสียเวลาแล้วก็เปลืองนะครับก็ใช้เทคนิคนี้ได้เลยในส่วนต่อมานะครับมันจะมี element ที่อยู่เป็น background ด้านหลังนะครับก็คือเป็นวัตถุวงกลมเป็นเบอร์เบอร์นะครับผมเป็นสีนั่นเองทีนี้ผม จะต้องการในหัวผมเนี่ยต้องการ animate มันให้มันเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเองนะช้าๆเป็น movement เป็นเหมือนแสงไฟเบอร์เบอร์เป็นเหมือน light blur อะไรประมาณลักษณะนั้นนะฮะ ทีนี้นะครับผมก็ถอดออกมาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยในด้านในเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็มันเป็นแค่วงกลมแล้วเขาก็ใส่เอฟเฟกต์เบลอง่ายๆเลยนะฮะทีนี้ใน After Effects เนี่ยทำง่ายมากนะครับ สร้าง shape ขึ้นมานะครับเป็นวงกลม เล็กๆ อันหนึ่งนะฮะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะ Pre-compose เขานะครับผมให้มันเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะแล้วเราก็ ใส่เอฟเฟกต์ เบลอนะครับตรงนี้ผมก็จะใช้เอฟเฟกต์เบลอง่ายๆก็คือ Gaussian Blur นะครับผมเอาไปไว้ใน compose นั้นเลยแล้วก็ปรับเปลี่ยนค่าให้มันเบลอแบบเบลอฟุ้งเยอะๆเลยตามที่เราต้องการนะว่าอยากได้เบลอประมาณไหนเสร็จแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยเป็นหนึ่ง element นะฮะก็ปรับ shape เอาตามที่เราต้องการในส่วนของตัวหนังสือนะครับเพราะว่าเซลล์ที่เป็น background ด้านหลังเนี่ยผมก็ทำการ import เข้ามานะฮะแล้วก็ เอามาวางตาม layout ที่เขาวางไว้ให้นะฮะก็หลังจากที่ผมวางคำว่าเซลล์เนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะผมก็ทำการอ่า pre-compose เขาหนึ่งอันนะครับให้มันรู้ว่ามันนี้คือเซลล์นะฮะทีนี้เราก็เข้าไปด้านในนะก็จะเห็นว่าเนี่ยโอ้เต็มไปหมดเลยนะเราจะ animate มันยังไงนะครับสร้าง new ขึ้นมาแล้วก็ new object นะครับผม เพื่อที่จะลิงก์เจ้าคำว่าเซลล์ทั้งหมดเนี่ยนะไปที่ new object เพื่อให้เจ้า new new object ตัวนี้เป็นการ เคลื่อนไหว ทั้งหมดของเขาในอันเดียวกันเลยนะครับซึ่ง new object เนี่ยผมบอกเลยว่า <laughs> เป็นเป็นเครื่องมือทำมาหากินที่ใช้งานได้บ่อยมากที่สุดนะโดยที่เราไม่ต้องไป animate ทั้งหมดนะฮะก็คือใช้ new object ในการ parent หรือว่าเชื่อมโยงของ object ที่เราต้องการทั้งหมดเลยนะฮะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะผมก็ เพียงแค่ใช้ new object ลากนะครับเจ้าตัววัตถุตัวอื่นๆที่ถูกผูกเอาไว้นะก็จะเคลื่อนไหวไปด้วยนะครับทั้งสเกลทั้ง รูปแบบอื่นๆนะยกเว้น opacity นะครับผมมันจะไม่มีผลเนอะก็จะมีผลแค่พวก effect แล้วก็ position rotate แล้วก็ scale อะไรพวกนี้นะจะมีผลนะครับผม ทีนี้พอทุกอย่าง element ต่างๆ การเคลื่อนไหวต่างๆเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ผลลัพธ์ลักษณะนี้นะก็จะเห็นว่า background ด้านหลังเห็นไหมมันเหมือน random นะจริงๆเราไม่ได้ random เขานะครับผมนะทุกอย่างก็โอเคตรงตามที่เราต้องการนะฮะเจ้าตัว blur ต่างๆนะที่เราทำเป็นฟุ้งๆเอาไว้นะฮะก็ ทำการ เขียน expression มันนะให้มันเคลื่อนไหวนะครับก็คือ wiggle แล้วก็ปรับค่าเอานะจะให้มันเคลื่อนไหวไปที่เท่าไหร่ก็ลองดูนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันสั่นมากก็ใช้ค่าน้อยๆเอาละกันก็จะได้ลักษณะนี้นะครับก็โอเคนะครับตรงตามที่คิดเอาไว้ว่าจะต้องเป็นลักษณะนั้นนะครับทีนี้เรามาในส่วนถัดมานะครับผมก็คือคำว่า เป็น text นะครับ ช็อปเก็บโค้ดก่อนใครนะตรงนี้ผมก็ ทำงานด้วยวิธีการง่ายๆคือใช้ preset ที่มีอยู่แล้วนะครับเอามาใส่นะแล้วก็ animate มันเล็กๆน้อยๆโดยใช้ ด้านหลังเนี่ยนะครับที่เป็นตัวแถบบาร์สีน้ำเงินเนี่ยนะครับผมทำการ duplicate ซ้ำให้มันเป็นสองรอบก็คือมีมีสีน้ำเงินและใส่ fill สีขาวอีกตัวหนึ่งนะเพื่อที่จะใช้ effect wipe wipe นะครับผมปาดมันนะปาดให้เจ้าตัวสีขาวเนี่ยมาก่อนแล้วก็ตามด้วยเจ้าตัวสีน้ำเงินนะซึ่งเป็นการ transition ลักษณะหนึ่งที่ผมมองว่ามันง่ายแล้วก็ดูแล้วก็ ไม่เยอะเกินไปแล้วก็กำลังดูสวยงามนะก็เลยเอามาใช้เทคนิคนี้ดู ขั้นตอนต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของการ animate นะการเข้าออกแล้วก็การโชว์ Product นะครับผมในที่นี้ผมก็ นำรูป Product ที่ทางลูกค้าให้มานะครับทำการ Import เข้ามานะครับผมสร้างโฟลเดอร์แยกไว้เลยสำหรับ Product นะครับผม มีทั้งหมดอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ตัวนะก็เอาเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับจัดวางตำแหน่งจัดวางสเกลต่างๆนะครับผม คร่าวๆให้เรียบร้อยก่อนนะฮะทีนี้หลังจากที่ทุกอย่างถูกจัดวางไว้ตาม ตำแหน่งที่เรียบร้อยแล้วผมทำการ pre-compose ของเจ้าตัว Product นั้นนะครับผมแล้วก็ pre-compose ของ Product แต่ละตัวนั้นอีกทีหนึ่งนะฮะในที่นี้เราจะทำการให้ Product เนี่ยเด้งเข้ามาแล้วก็มีแสงปาดวิบนะครับผมซึ่ง แล้วก็มีทำ Animation บางส่วนไว้นะฮะก็คือทำการ Duplicate นะครับ Duplicate มันขึ้นมาแล้วก็ขยายให้มันใหญ่กว่านิดนึงนะครับในนี้ผมใส่ Effect Fill เข้าไปในส่วนของ layer ด้านบนของ Product ที่ขยายขึ้นมานะครับก็คือขยายให้มันใหญ่กว่าเดิมนะฮะ แล้วก็ทำการ แมสครับผม mask นะฮะ mask ทำการ mask ปาดไปให้มันเป็นลักษณะเหมือน เหมือนแสงปาดนะฮะแต่ว่านี้เป็นแค่เหมือนปาดปาดเงาไฮไลท์เฉยๆให้ดูแล้วมันเออมันแวววาวขึ้น มันดูแล้วมันมันเด่นขึ้น product เด่นขึ้นนะฮะโดยที่เราขยายของเจ้าตัวไฮไลท์เนี่ยสเกลขึ้นมานิดนึงด้วย เพื่อที่จะดูแล้วมัน เด่นขึ้นนิดนึงนะฮะไม่มีให้มันมีความแตกต่างนะครับผม นี่ผมก็ใส่ preset ที่เป็นตัว product เด้งขึ้นมานะฮะแล้วก็ ทำการ ใส่ wiggle นะครับให้มันสั่นเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้มัน product เนี่ยไม่ไม่อยู่นิ่งมากเกินไป ให้มันมีการเคลื่อนไหวสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะไม่ต้องสั่นเยอะนะครับผมตรงนี้ก็ลองดูว่า ค่าไหนที่มันเหมาะกับเรานะครับ ที่มันเหมาะกับการเคลื่อนไหวบน product ชิ้นนี้ไม่ให้มันสั่นเยอะเกินไป จากนั้นนะครับก็ทำการ ทำเหมือนเดิมนะฮะกับทุก product เลยก็คือ ย่อเจ้าตัวด้านหลังเล็กน้อยแล้วก็ขยายเจ้าตัวสีขาวที่เป็น fill เนี่ยที่เราใส่ fill ให้มันเยอะขึ้น ให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงนะฮะให้มันต่างขนาดมันต่างกันนะแล้วก็ทำการ mask นะครับ animate mask มันนะครับผมแล้วก็ให้มันเป็นสีขาวลักษณะนี้ทำทุกตัวเลยที่เป็น product ที่เราต้องการให้มัน โชว์เด้งขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ และในส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็คืออ ทำให้เจ้า Animation ตัวนี้มีการสั่นไหวเล็กน้อยก็คือใส่ wiggle ค่า wiggle นะครับผมของแต่ละตัว แล้วผมก็ทำการ duplicate expression ทั้งหมดนะฮะลงใน product อื่นๆที่เราทำเอาไว้แล้ว ทีนี้ก็ผลลัพธ์ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมก็ product มีการเด้งขึ้นนะฮะ แล้วก็ผมก็จะจัดไทม์ไลน์ในส่วนของอื่นๆเนี่ยในการเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆให้มันดูแล้วไม่ทับกัน มีการโชว์จังหวะของแต่ละกันอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเจ้าตัวยิ้มนะฮะตัวยิ้มสีเหลืองๆกลมๆนะของเราเนี่ยผมก็ทำการ animate ให้มันมีการกระโดดเด้งขึ้นมาในการเปลี่ยนซีนนะฮะก็คือเด้งกระโดดขึ้นมาตรงกลางแล้วก็ให้มันตัวเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะแล้วก็กระโดดถอยหลังกลับไปอยู่อีกณตำแหน่งหนึ่งนะซึ่งก็ตัวนี้ใช้เป็นในลักษณะของเหมือน transition ไปนะโดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนซีนอะไรทั้งหมดโดยใช้เจ้า animation เจ้าตัวเนี้ยนะครับทำการ เด้งกระโดดเข้ามาแล้วก็ขยายให้มันใหญ่เต็มเฟรมนะฮะเพื่อที่จะใช้จังหวะนี้ในการเปลี่ยนเป็น transition ในหน้าอื่นนะฮะก็เป็นการเขาเรียกทำเนียนๆไปนะครับผมโดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนทั้งซีนนะฮะก็ใช้ลักษณะเนี้ยบังแล้วก็เปลี่ยนซีนไปเลยก็ เป็นการทำวิธีลัดอีกนึงแล้วก็ทำให้ ตัวงานเนี่ยมันมันดูแล้วมัน เขาเรียกอะไรมันไม่แข็งเกินไป มันไม่ได้มีการเปลี่ยนซีนทั้งหมดมากเกินไปนะครับ ก็จะใช้เจ้าตัว Animation เนี่ยกระโดดเพื่อบังซีน แล้วก็ใช้ซีนถัดไปเนี่ยต่อเติมด้านหลังได้เลย แล้วพอเจ้าตัวกระโดดเนี่ยกลับไปนะก็เป็นซีนใหม่เลยแล้วก็มาอีกเทคนิคนึงนะฮะที่เป็นเอฟเฟกต์ตัวหนังสือนะครับที่ เรียกว่าคิดสดนะฮะปกติแล้วก็จะใช้เป็น tail ด้านหลัง แล้วก็เวลากระโดดก็เด้งขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะมีเป็นสีเปลี่ยนตามที่เราต้องการนะทีเนี้ยผมนะฮะ ทำตัวหนังสือที่เป็น สีลักษณะนี้นะครับ เอาให้ดูนะฮะ คือผมทำการ fill สีเข้าไปโดยใช้ keyframe ในการเปลี่ยนสีด้วย ซึ่งจะทำให้ สีเนี่ยถูกเปลี่ยนไปตาม keyframe ที่ เรากำหนดนะฮะเวลาอย่างอันเนี้ยผมทำการเด้งขึ้นเนี่ยเป็นสีหนึ่งนะฮะพอ ตัวหนังสือหุบลงเนี่ยก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะซึ่งให้ความเขาเรียกเป็นเอฟเฟกต์หลากหลายในเรื่องของสีไม่ให้งานมันดูนิ่งหรือดูแห้งเกินไป มาอีกซีนหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นซีนสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้ shape นะฮะใช้ shape เป็น background แล้วก็ทำการเด้งขึ้นมานะผม ทำการเปลี่ยนสีนะฮะเปลี่ยนสีดูดสีมาปุ๊บแล้วก็ วาด shape โดยใช้เจ้าตัว Pen Tool เนี่ยสามารถวาดได้เลยนะหรือว่าจะใช้ เครื่องมือวาดสี่เหลี่ยมอะไรก็ได้นะฮะแต่ทีนี้ถ้าเราใช้สี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะปรับมุมต่างๆได้เหมือนเราวาดใน Pen Tool นะครับผมก็เลย ทำให้ดูว่ามันมันเลื่อนไม่ได้นะถ้าเลื่อนก็คือมันก็ไปทั้งทั้งรูปทรงนั้นเลยก็คือสี่เหลี่ยมนั่นเอง ซึ่งถ้าเราอยากได้รูปทรงที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแต่มุม เอียงแตกต่างกันนะให้เรา Pen Tool วาดเอานะครับแล้วก็วาดตามนี้เลยผมก็วาดทำการวาดตาม shape ที่ เป็นลักษณะนี้แล้วก็เอามาไว้ใน layer ด้านหลังนะฮะจากนั้นก็เลื่อน timing ไปให้ตรงนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็ง่ายๆเลยครับผมทำการ position นะ keyframe position มันในจุดแรกนะฮะก็คือจุดจุดที่มันขึ้นมานั่นเองจากนั้นนะครับก็ทำการ เลื่อนนะฮะเลื่อนเลื่อนมันลงมาด้านล่างแล้วก็เลือก keyframe ตามที่เราต้องการนะฮะทีนี้ก็จะได้ ลักษณะ timing ตามที่เราต้องการนั่นเองก็คือพอเจ้าตัว map เนี่ยเข้ามานะครับตัวที่เป็น background ด้านล่างนะที่เป็น สี่เหลี่ยมที่เราวาดเนี่ยก็เด้ง ปุ๊บขึ้นมาด้วยทำให้งานเนี่ยมันดูมี dynamic มากขึ้นนะครับถ้าเป็นแบบ fade fade มาง่ายๆหรือสไลด์มาเลยเนี่ยมันอาจจะ ดูไม่ค่อยสวยนะฮะเพราะว่า ต้องดูด้วยว่า direction ของ ของชิ้นงานเนี้ยมันมันควรจะวิ่งมาทางไหนมันควรจะขึ้นไหมหรือมันควรจะมาด้านหลังหรือมันควรที่จะมาด้านข้าง สำหรับงาน motion ก็ชิ้นนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับจริงๆงานเนี่ยมันมีต่ออีกนะแต่ว่าผมไม่ได้อัดแล้วก็เรามีเวลาในการทำเนี่ยน้อยแล้วก็ ผมติดธุระนะครับ ก็เลยไม่ได้อัดไปพูดไปฮะต้องมาถ่ายทอดด้วยภาพแล้วก็บรรยายสรุปให้ฟังอีกทีว่าวิธีการทำเนี่ยทำยังไง ยังไงก็ขออภัยด้วยฮะไว้คราวหน้าจริงๆเนี่ยถ้ามีโอกาสได้ทำไปพูดไปเหมือนที่ทุกท่านอยากจะ อยากจะดูอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัดมาอีกแน่นอนนะแต่ว่าคราวนี้ก็ขออนุญาตเป็น คลิปลักษณะนี้แทนละกันนะครับผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับงาน motion นะครับไว้เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ